คร ในด้านอุปนิสัย คุณแม่ดายาชาติ ตามปกติและท่านเป็นคนใจดี พูดคุยสนุกสนาน ร่าเริงแจ่มใส เวลามีงานบุญงานประเพณีของวัดหรือชุมชน คุณแม่จะออกรำด้วยความสุข สร้างความบันเทิงให้คณะและหมู่คณะ และทำให้คนรอบข้างมีความสุข ไม่มีพิษมีภัยกับใคร ท่านมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารี ต่อเพื่อนบ้านและผู้ใกล้ชิดทุกคน ท่านมีความรักความเมตตาต่อลูกๆหลานด้วยดีโดยตลอด อบรมสั่งสอนให้ลูกหลานเป็นคนดี มีศีลธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ขยันขันแข็งในการทำมาหากิน ท่านใจบุญสุนทานบริจาคทานช่วยงานวัดวารามและชุมชนตามโอกาส ท่านจึงเป็นที่รักใคร่ของสามีลูกหลานญาติพี่น้องและบุคคลโดยทั่วไป การดำเนินชีวิต คุณแม่ดายาชาติท่านเป็นคนขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน อดทนอดกลั้น เป็นแบบอย่างที่ดีงามของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่ เป็นยอดหญิงที่เข้มแข็ง ท่านตั้งใจทำมาหากินด้วยความเพียรพยายาม สร้างฐานะเลี้ยงดูลูกๆทั้ง5คน ด้วยความรักความห่วงใย ร่วมกับคุณพ่อแสงยาชาติผู้เป็นสามี และท่านได้ส่งลูกได้เข้าศึกษาเล่าเรียนตามกำลังความสามารถของแต่ละคน คอยให้กำลังใจลูกหลานมาโดยตลอด จนลูกๆมีฐานะมีอาชีพที่มั่นคงตามอัตภาพ การเสียชีวิต ตามปกติแล้วคุณแม่ดายาชาติท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมาโดยตลอด จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2558 คุณแม่ป่วยด้วยโรคนิ่วในไตและถุงน้ำดี แพทย์ได้ให้ยามารับประทานที่บ้านเพื่อสลายนิ่ว และพบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง อาการป่วยของแม่ยังไม่หายขาด แต่แม่ก็มีความอดทนต่อการเจ็บปวดตลอดมา โดยไม่บอกให้สามีและลูกหลานทราบถึงอาการดังกล่าว เพราะแม่ไม่อยากให้ทุกคนเป็นภาระ แต่แม่ก็ยังคงขยันทำมาหากินเรื่อยมา วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ด้วยความที่แม่เป็นคนขยัน แม่ไปหาเก็บเห็ดที่ภูดินแดงกับญาติพี่น้อง โดยหวังว่าจะได้กินแกงเห็ดพร้อมกับสามีและลูกหลาน แต่แม่ก็ไม่ได้รับประทานดังที่แม่หวัง คุณแม่มีอาการไข้สูงหนาวสั่น คุณพ่อแสงได้รีบนำคุณแม่ส่งโรงพยาบาลศรีรัตนะ แพทย์ได้ทำการตรวจและเจาะเลือด และลงความเห็นว่าแม่ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ คุณแม่นอนพักรักษาตัวอยู่2 วัน แพทย์ได้ทำการตรวจอีกครั้งหนึ่ง พบว่าแม่มีอาการไตวายเฉียบพลัน ระยะสุดท้าย ทำให้การดูแลรักษาแม่ยากลำบากมากขึ้น แพทย์รักษาโดยการให้ยาฆ่าเชื้อ แต่อาการของคุณแม่ไม่ดีขึ้น แพทย์จึงได้ส่งตัวไป รักษาที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ แพทย์ได้รับตัวคุณแม่เพื่อทำการรักษาอยู่ได้2 วัน อาการของคุณแม่ทรุดลงเรื่อยๆ แม่นอนลืมตา แม่ไม่สามารถพูดคุยกับลูกหลานและสามีที่ไปเยี่ยมได้ แต่อาการของแม่ มีอาการเกร็ง คล้ายกับแม่เจ็บปวด ลูกๆเห็นอาการของคุณแม่แล้ว จึงได้ปรึกษาหารือกันถึงอาการป่วยของแม่ และเห็นพ้องต้องกันว่า ขอนำแม่กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีรัตนะ เพื่อให้ลูกหลานได้ดูแลอย่างใกล้ชิด จึงได้ไปขออนุญาตแพทย์ประจำตัวคุณแม่ และแพทย์ก็ได้อนุญาตให้กลับได้ แม่กลับมาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีรัตนะในวันที่ 16 ตุลาคม แพทย์ทำการรักษาตามอาการแบบวันต่อวัน แม่ต้องรับอาหารทางสายยางและให้ออกซิเจน แม่พักรักษาตัวอยู่ได้ประมาณ2 วัน อาการของคุณแม่ไม่ดีขึ้น แพทย์จึงได้เชิญญาติเข้าพบเพื่อแจ้งอาการป่วยของแม่ และแนะนำให้คุณแม่กลับบ้านที่ท่านรักเพื่อลูกหลานได้ดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นวาระสุดท้าย แม่กลับมาถึงบ้านในวันที่ 19 ตุลาคม แม่นอนหลับ ไม่ยอมรับรู้ถึงเสียงเรียกของคุณพ่อแสงลูกหลานได้ แม่สามารถรับอาหารทางสายยางได้ที่ลูกๆป้อนอาหารเหลว ลูกป้อนอาหารเหลวให้แม่ด้วยความรักความสงสาร หวังไว้ว่า แม่จะลืมตามาดูลูกหลานได้เป็นครั้งสุดท้าย จนกระทั่งวันที่ 22 ตุลาคม เวลาตอนเช้าลูกสาวได้ป้อนอาหาร ทางสายยางให้แม่ตามปกติทำความสะอาดอย่างเรียบร้อย แม่ยังนอนหลับสนิทเหมือนเดิมไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น จนถึงเวลา 20:10 น.อนิจจาแม่พระของลูกหลาน ได้จากลาทุกคนไปด้วยอาการอันสงบ ท่ามกลางความเศร้าสลดรันทดใจของคุณพ่อแสงยาชาติผู้เป็นสามี ลูกหลานญาติพี่น้องเป็นที่ยิ่ง สิริอายุ 67 ปี แม่จ๋า หนูอยากบอก แม่ว่าลูกๆและหลานทุกคนรักแม่มาก แม่เป็นคนดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก แม่เป็นคนใจดีกับลูกๆเสมอ แม่ไม่เคยดุด่าว่ากล่าวลูก แม่ไม่เคยบ่นว่าแม่เหนื่อย หรือแม่ท้อ แม่คอยให้กำลังใจลูกเสมอ แม่จ๋า หนูอยากกอดแม่ และบอกแม่ว่า หนูรัก และสงสารแม่มาก เวลาที่เห็นแม่นอนเจ็บนอนปวดทรมาน ลูกๆ ทุกคนร้องไห้ด้วยความสงสารแม่ อยากเจ็บ อยากป่วยแทนแม่ แม่จ๋า หนูรู้ว่าแม่ ห่วงหลาน ที่เป็นเด็กพิเศษมาก หลับให้สบายเถิดแม่พระผู้แสนดี แม่เหนื่อยเพื่อทุกคนมามากแล้ว แม่ไม่ต้องห่วงหลาน ห่วงลูก หนูสัญญาว่าจะดูแลลูก แทนแม่ให้ดีที่สุด หากชาติหน้ามีจริง ขอให้หนูได้เกิดมาเป็นลูกของคุณแม่ดายาชาติ ทุกชาติทุกภพตลอดไป รัก อาลัยแม่มาก จาก ลูกๆและหลานทุกคน ยามเจ้าเกิด คนที่เจ็บก็คือแม่ ยามเจ้าแพ้ คนที่ช้ำใช่แม่ไหม ยามเจ้าท้อ คนที่ร้องแม่ของใคร ยามร้องไห้ แม่นั่ง มองนองน้ำตา วันที่ 22 ตุลาฟ้ากำสวน แม่มาด่วนลาลับดับสิ้นสูญ ใจลูกนั้นพลันน้อยหา ด้วยอาดูร ยังเทิดทูนบูชาด้วยอาลัย หลายสิบปีที่แม่ต้องต่อสู้ คอยอุ้มชูคอยดูแลคอยแก้ไข แม่ลาลับนับแต่นี้ไม่มีใคร สิ้นแม่ไปใจลูกเศร้าสุดร้าวราน แม้รู้ดีว่าที่สุดมนุษย์นั้น ต้องถึงวันตายดับลับสังขาร เมื่อสิ้นบุญสูญสิ้นทั้งวิญญาณ แด่ดวงมันแม่ลูกอย่างผูกพัน ความทรงจำงดงามอย่ามีแม่ ที่เกื้อก่อปลูกสร้างบนทางฝัน จะสถิตแนบในใจนิรันดร์ ทุกคืนวันลูกรำลึกถึงพระคุณ ด้วยอำนาจบุญกุศลทักษิณานุปทานที่คุณพ่อแสงยาชาติลูกหลานญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาโดยลำดับแล้วนี้ ขอเพื่อบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณแม่ดายาชาติได้เคยอบรมสั่งสมไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอจงมาเป็นพลวปัจจัยหนุนนำ แม้ว่าดวงวิญญาณของท่านจะสถิตอยู่ณแห่งใดก็ตาม จงมีแต่ความเกษมปราโมทย์อย่าได้เศร้าโศกโศกาอาดูรแต่ประการใดเลย ขอให้ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์จงดับสนิทและเป็นสุขเถิด จงรับทราบและมารับส่วนกุศลทักษิณานุปทานนี้ ไปเสวยทิพยสมบัติ ในทิพยวิมานแมน อันเป็นแดนเกษมในสัมปรายิกภพตลอดกาลนิจนิรันดร์เทอญ เพื่อเป็นการไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ดายาชาติไปสู่สุคติสู่สัมปรายภพ ประสบสุขในชั้นวิมานแมนเป็นครั้งสุดท้าย ขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ลุกขึ้นยืน เป็นเวลา 1 นาที เรียนเชิญครับ ลูกหลานกลับหลังหันครับ